เห็นไหมเนี่ย ปวดใจยิ่งนัก ชีวิตหมาไม่แดก ก็ชีวิตมันห่วยแตก หมายังไม่แดกเลยคุณ ชีวิตแสนห่วย หมาไม่รับทานอย่างผม <laughs> ผมก็นึกว่ามันไม่กิน เทไว้เป็นกองกองมันก็ไม่กิน มันเป็นอะไรเนาะ ชีวิตห่วยแตก หมาไม่แดกอย่างทิดโย <laughs> ขนาดหมายังมองเมิน แดกไม่ลง สุดเสียใจนัก ชีวิตหมาไม่รับทาน โอ้ คิดแล้วปวดใจ ให้ทำยังไงละแม่คุณ แม่คุณทูนหัว ชีวิตของพี่มันห่วยแตก <laughs> นะครับ ร้องให้มันเพี้ยนๆ ไปงั้นแหละนะ ร้องให้มันดังดีๆ เดี๋ยวมันจะดังนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร ไหนแสดงความน่ารักหน่อยเด้ ฮะ น่ารักหรือเปล่าเราอะ หรือว่าน่ารักก็ไปปล่อยวัดปะ ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย หลวงพ่อ ที่หลวงพ่ออยากได้เนี่ย